สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะป้าตุ้ยมาเดินที่ลานเร่ค่ะ ลานเร่ของตลาดปลาบ้านโป่งนะคะ จะมีทุกวันอาทิตย์ตอน 5 โมงเย็นค่ะ ตอนนี้สถานการณ์โควิดไม่ค่อยดีค่ะ เพื่อนๆไปดูกันนะคะว่าที่ลานเร่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างไปค่ะ ไปชมพร้อมๆกัน อ๋อ ก็มีทั้งคนขาย มีทั้งคนซื้อแบบนี้นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจ ร้านแรกนี่ก็เป็นปลากัดเลยล่ะ แอบส่องเลย อันนี้เป็นสี มีหม้อแดง มีหม้อทอง โคยผู้ ขายถูกมากเลยเพื่อนๆ นี่บรรยากาศเป็นแบบนี้นะคะ ก็ดูโล่งๆเนาะ อันนี้อะไรอ่ะ ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟ 1ถุงมี8ตัว นี่ตัวนั้นสวยอ่ะ ขาวแดง เดี๋ยวดูซิเราจะเจอใครที่จะคุยกับเราบ้าง คนก็เบาบางเนาะ โอ้ยปลาสวยปลาสวย ขอดูด้วยคนนะคะ โอ้ตัวนี้ลายแปลกอ่ะ อันนี้คือราคาเหรอคะ 150 น้องซื้อเลยตัวนี้สวย
เกล็ดข้าวโพดนี่ใช่ไหม
<laughs> เกล็ดแปลกดี
ยกดูได้
ขอยกดู ขอยกดู ขออนุญาตส่องน้องนี่แหละ ดูสิว่าน้องจะซื้อไหมตัวนี้ <laughs> กดดัน กดดัน <laughs> น้องซื้อไปทำอะไรบอกก่อน
เอาไปเลี้ยงเราปกติเลี้ยงเล่น
เอาไปเลี้ยง นี่ค่ะ พี่ฟาร์มชื่ออะไรเหรอคะ มาจากฟาร์มชื่ออะไรเหรอคะ
ว่าฟาร์มอะไรอะนิวยอร์ก
นิวยอร์กฟาร์ม โอ้โห อันนี้ปลาอย่างนี้เรียกว่าปลาอะไรเหรอคะ ตัวแรกเนี่ย ฮะ
ปลาฮอลันดา
ฮอลันดา อันนี้เป็นฮอลันดาดำนะคะเพื่อนๆ ดูดิ ตัวเบลเลอร์บล่าเลย2ตัว 150
ไม่มีสีบัวเลย
น่ารักอ่ะ สดใสเลยอ่ะ โอ้ย อันนี้3ตัว100ก็น่าจะเป็นอันเดียวกันเนาะ ฮอลันดาปะ ขออนุญาตดูนะคะ อันนี้3ตัว3ตัวนี้100 บาท โอ้โหสีสดๆอ่ะเพื่อนๆ พี่นี่พี่ทำอยู่ที่ไหนอ่ะ
ที่บ้านโป่งนี่แหละที่โพคู่
โฮคู่ ตัวใหญ่ๆอ่ะสวยอ่ะ มีหลายอย่างด้วย ส่วนใหญ่ฟาร์มก็อยู่รอบๆเนี้ยแหละนะคะอยู่บ้านโป่งอยู่อะไรอย่างงี้อุ๊ยอันนี้เกล็ดแก้ว เกล็ดแก้วเราไม่เห็นนานแล้วเพื่อนๆเคยเห็นไหม ขออนุญาตนะคะ นี่ อันนี้ เกล็ดแก้วตัวจะเหมือนลูกปิงปองกลมๆ ไม่เห็นนานแล้วอ่ะ น้องขายยังไงคะเนี่ย ถุงละ150นะคะเพื่อนๆ150มี10ตัว เขาก็กำลังจัดร้านกันอยู่นะคะ มีทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเนาะ ก็แม่ค้าก็จะมารับไปขายต่อ อ๋ออันนั้นตัวใหญ่มากเลยอะน้องคะอย่างที่น้องบอกว่า150เนี่ยมันเรียกว่าไซส์กี่นิ้วเนี่ย2 นิ้วครึ่ง อาทิตย์ละ300อาทิตย์หนึ่งมีกี่วัน
สี่ก็หมายถึงวันเดียวขายวันอาทิตย์วันเดียว ขายวันอาทิตย์ตอนเนี้ยวันเดียว
วันเดียวเฉพาะวันอาทิตย์เดือนละ1,200เท่ากับวันหนึ่งค่าที่300กี่เมตรคะเนี่ย
มันเป็นล็อกอยู่ตรงนู้นนะพี่
อ๋
มันไม่ได้ซอยนี้จริงๆไม่ได้ขายซอยนี้
อค่ะน้องบอกว่า
นี่ไงช่วงโควิดไง
ขออนุญาตนะคะน้องบอกว่าช่วงโควิดเราก็เลยมาขายอยู่ด้านหลังนี้นะคะเพื่อนๆล็อกหนึ่งเนี่ยเดือนละ1,200ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากมาขายเนาะ แต่ว่าถ้าอยากมาซื้อก็มาค่ะมาอุดหนุนกันเยอะๆอันนี้นี่เรียกว่า5สีไหมคะเป็น
ใช่ค่ะสิงห้าสี
สิงอันนี้คือปลาสิงนะคะสิง5สีน้องขายถุงนี้10ตัว
120
120อันนี้ไซส์2นิ้วมะนี่ไซส์อะไร
ใช่ค่ะใช่
ไซส์2นิ้ว
ตัวละ12 บาท
12 บาทถูกมากเลย โอ้ยสิงด้วยเลยเพื่อนๆทำไมมันถูกเงี้ย อ๋อน้องมีล็อกประจำหรือเปล่าคะ หรือว่าเฉพาะลานเร่เท่านั้น
อันเนี้ยเฉพาะลานเร่
อ๋อ พี่เห็นว่าน้องขายน้อยอ่ะ
หมดแล้ว
อ๋อขายหมดแล้วค่ะเพื่อนๆอย่างนี้นี่เองป้าตุ้ยบอกว่าเอ๊ะ300 บาทต่อ1วันดูดิแล้วมันจะคุ้มไหมอะโล่งๆน้องบอกขายหมดแล้วค่ะเหลืออยู่แค่นี้
100 กว่าถุงอะค่ะหมดแล้ว
100 กว่าถุงอย่างนี้คุ้มนะคะเพื่อนๆอัวสวยอะ สิง5 สี อ๋อใครสนใจมาเลยนะราคาถูกจริงๆแต่ต้องมาเร็วนะนี่ยังไม่5 โมงเลยน้องหมดแล้วอะ น้องคือพี่สงสัยว่าทำไมเขาปิดล่ะทำไมไม่เปิดน้องบอกว่าเขาห้ามเปิดเขาให้เปิดตอน5 โมงนี่ยังไม่5 โมงเลยค่ะปรากฏว่าน้องขายหมดแล้วอ่ะเอาสิ น้องบอก15 นาทีหมดพลึบ
ใช่15 นาทีนะตลาดวาย
ตลาดวายเดี๋ยวเราจะคอยดูสังเกตการเลยอ่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินทั่วๆก่อน เราแอบดูได้ไหม <laughs> เราก็แอบดูได้ อุ้ยทำไมมีหลายอย่างจังอะคะ อันนี้เป็นปลาคาร์ฟนะคะ
10 ตัว 15 ตัว 20 ตัว 25 ตัว
มีหมดทุกไซส์ว่างั้นเถอะ
มั่งแล้ว
ขายไปบ้างแล้ว ทุกคนจะมีลูกค้าประจำใช่ไหมคะไม่ต้องรอมาขายแบบนี้หรอกก็คือเดี๋ยวลูกค้าประจำก็มาเอาหมดแล้ว
อันนี้ก็เหลือจากเขาสั่งแล้วเหลือจากเขาสั่งแล้วเอามาวางขาย
เหลือจากเขาสั่งเราก็มาวางขายปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวผิดระเบียบขอบคุณค่ะ อันนี้ขายสวิงเจ้านี้มาประจำ อันนี้ล่ะหางนกยูง อันนี้ก็สวยเนาะ หางนกยูงขออนุญาตนะคะ50 ตัว100 บาทตัวละ2 บาทค่ะเพื่อนๆ สวยแวบๆเลยอ่ะ เรามาซื้ออย่างนี้แล้วเราก็จับตัวสวยๆไปขายแพงๆได้ไหม ตัวละ2 บาทนะคะ โอ้เจ้านี้บอลลูนใหญ่ยักษ์ อันนี้เป็น ปลาอะไร ปลาม้าลาย อันนี้คือม้าลายใช่ไหมคะ ม้าลายรวมค่ะเพื่อนๆรวมสีเลย ปลาพวกนี้คือสีแท้ไม่ได้ย้อมใช่ไหมคะ ม้าลายนะคะเพื่อนๆ อันนี้เด็กๆน่าจะชอบอะลงตู้ รวมทุกสีสีหวานเลยอะ7 สีถุงนี้กี่ตัวคะลุง100 ตัวลุงขายเท่าไหร่100ตัวละบาทตัวละบาทค่ะเพื่อนๆเอาไปขายตัวละ5 บาท10 บาทได้เนาะ ใช่ลุงบอกเอาไปขายตัวละ5 บาทลงตู้ ใช่ อันนี้ร้านน้องออยนะคะ อ๋อหูช้างหูช้าง หูช้าง Half Moon
5 บาทมีดิ
Half Moon
แป๊บนึงนะลูก อันนี้มี7นะ
แม่เราส่องร้านนี้แหละ
ของพี่ได้5 บาทแล้วใช่ไหม
ของพี่ได้
กี่บาท
7 บาท ได้7 บาทแต่เอา5 บาทไปเสริมไหม
เนี่ย
เอากี่ถุง5 บาท
เดี๋ยวต้นถุง
ว่าแล้วเราไม่ป่วนเราไม่ป่วน เราผ่านก่อน โหแม่ค้าแซ่บมากอะ
เราอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
ขายปลาแม่น้ำ ขายปลาแม่น้ำ
คนมันมีจะเดินน้อย
คนเดินน้อยเหรอ อันนี้ขายปลาอะไรอะสีสวยๆ อันนี้ปลาอะไรคะ
เยอรมันค่ะ
อันนี้เสือเยอรมันเหรอคะ อุ้ยเพื่อนๆคะป้าตุ้ยเคยเห็นแต่เสือเยอรมันตัวเล็กๆอ่ะทำไมอันนี้ตัวใหญ่จัง พ่อแม่ พ่อแม่ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ตัวละ8 บาท ชัดเจนนะคะ ราคาตัวใหญ่ตัวใหญ่ค่ะเพื่อนๆ โหไซส์อย่างนี้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ อันนี้4 บาทเล็กลงมาหน่อยนะคะ อะไรหมดไปแล้ว
ลูกโป่งก็20กว่าถุงก็เหลือแค่ถุงเดียวค่ะ แล้วก็พวกเช่
โห
ตัว40 บาทค่ะ
ลูกโป่ง20 กว่าถุงหมดไปแล้วค่ะเพื่อนๆ
โอ้ย100ไม่ได้พี่ต้นทุนหนูยังไม่ได้เลย อันนี้ 120 บาทถูกมากแล้วค่ะพี่
เช่คืออะไรอะ
เอาถุงนี้นะคะ เพราะตัวใหญ่นะตัว้ใหญ่มากพี่ดูดิ
ไปแล ว ขอดูขอดูขอดู
ตัวใหญ่มากไม่ใช่ตัวเล็กนะ
ขอดูมันคืออาปาเช่
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วมันเป็นปลาทองสามสี
ตระกูลปลาทองสามสี ค่ะ
ค่ะตัวนี้เรียกอาปาเช่เช่หมดแล้ว3ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย
120 บาทจ้ะ
120 บาทค่ะเพื่อนๆฮ่า
มันใหญ่ค่ะ
นี่อันนี้ก็เช่อันนี้ก็เช่
ใหญ่ใหญ่อีกนะพี่ ใหญ่อีกค่ะใหญ่อีก
แล้วก็อันนี้ลูกโป่งค่ะเพื่อนๆ
ฮัลโหลค่อยว่าไง ฮัลโหลฮัลโหล
ลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่งก็คือที่ตาเขาจะมีถุงน้ำพองๆออกมาเนาะ
พันเท่าไหร่นะ ของเฮียฮงอะนะ1,350 บาทนะโอเค
แล้วก็มีริวกินด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ อันนี้ริวกิ้นทองค่ะ
ริวกินทอง
ปลาการ์ตูนญี่ปุ่น การ์ตูนญี่ปุ่น
การ์ตูนญี่ปุ่น คืออะไรอะป้าไม่รู้เลยเล่าให้ฟังหน่อย
มันเป็นปลาทรงข้าวเหลี่ยมสามตัดอะค่ะ
ทร
ข้าวเหลี่ยมสามเหลี่ยมอะ
งสามเหลี่ยมข้าวหลามตัด
สามเหลี่ยมข้าวหลามตัด
ก็คือริวกินนะคะริวกินญี่ปุ่นโอ้น่ารักอ่ะ 15 บาทนี้ก่อน
คน
<laughs> แม่ค้าน่ารักมากเลย เขาขายปลากันแล้วนี่แม่ค้าขายอะไรเนี่ย
ลูกหมอนค่ะ
ลูกมอน แล้วเนี่ยคะ เชอรี่ บุบหมดแล้วอ่ะ อันนี้คืออาหารปลาเหรอ <laughs> อาหารคนน้องขายปลาอ๋อนี่อะไรนะ ออสการ์ออสการ์ขายยังไงคะ
อันนั้นไซส์ใหญ่ค่ะ255ตัว
5ตัว250ตัวละ50บาท เป็นออสการ์ไซส์ใหญ่แล้วเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ4นิ้วได้ไหม 4-5 นิ้ว ออสการ์ปลาดุดุเนี่ย ถ้าใครสายโหดก็เลี้ยงอันนี้เลย อ๋อมีทุกอย่างเลยนะคะที่นี่ โอเคขอบคุณค่ะ ไปต่อ ดูซิเขาขายอะไรกัน นี่อะไรอะเอสโกเอสโกคืออะไรอะ
ไอ้จิ๋ม ไอ้จิ๋มไฟ
อ๋อสีทองค่ะเพื่อนๆ
ลูกบอลเต้านั่นน่ะอยู่นี่อยู่
ปลากัดสีทองเนาะ
พี่ดีนะเนี่ย
อ๋อ แล้วก็มีปลาสอดปลาบอลลูน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาคล้ายๆกันนะคะ ทำไมร้านนี้คนเยอะอะ เดี๋ยวเราทักร้านนี้ดีกว่า ปลาสวยๆ ขอแวะก่อน นี่อะไรอะ ฮอลันดา อันนี้บอกชัดเจนเลยนะคะว่าเป็นฮอลันดา สีออกส้มดำเนาะ120ก็ตัวละ60บาทนะคะเพื่อนๆ ตัวก็ขนาดกำลังดีเลยอะ นี่120เพื่อนๆดูสิตัวละ60บาท สวยมากเลย มันคล้ายๆอาปาเช่ไหมคะอย่างนี้ เรียกอาปาเช่ได้ป่ะคะ สวยอะกระโดงสูงด้วย ป้าตุ้ยแข็งสั่น ตัวละ60บาทค่ะเพื่อนๆ ได้2สีเลยอะ อันนี้เป็นสิง5สีนะคะ
แพนด้าอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ อันนี้สิง2ตัว120อุ้ยชอบร้านนี้อ่ะ เพราะว่าเขียนราคาชัดเจน เขียนบอกด้วยว่ามันคือปลาอะไร มีจำนวนกี่ตัว แล้วก็ราคาเท่าไหร่ ชัดเจนมาก อันนี้แพนด้าแน่นอน ฮะ น่ารัก 2ตัว150ค่ะ อันนี้เป็นฮอ5สีมี4ตัวนะคะ โอ้อันนี้ถูกลงมาอีกอ่ะ น่ารักอ่ะ
ไปแล้วปลาไปแล้ว
นี่อันนี้ก็น่ารัก นี่ดู อันนี้เรามาจากที่ไหนเหรอคะ
อ๋อ อันนี้มาจากบ้านโป่งค่ะ
อ๋อ ทุกคนอยู่ที่นี่หมดเลยบ้านโป่ง
ค่ะอยู่ที่บ้านโป่งบ้านอยู่ใกล้ๆนี่เอง
แอบดูเจ้านี้ละ อันนี้ต้องเป็นปลาลูกโป่งแน่ โอ้ยลูกโป่งตัวนี้ตาโป่งออกมาตั้งแต่เด็กเลยน่ารัก8 ตัว 8 ตัวนี้น้องขายเท่าไหร่
100 บาทค่ะ
100 บาทค่ะ แต่นี่ตาเห็นชัดเลยเนาะว่าโป่งมาแล้วอะ นี่เนี่ยดูดิตัวเนี้ยรับแขกมากเลย ส่วนใหญ่ก็จะขายอยู่ถุงหนึ่งประมาณ100 บาทนะคะเพื่อนๆ น่ารักอ่ะ เจ้านี้ขายเยอะนะคะ ขายหลายอย่างมากเลย แต่ว่าอันเนี้ยป้าตุ้ยเห็น สีสดอ่ะคุณ เขียนว่าหูช้างเลดเทลเนาะ7 คู่ 100ค่ะเพื่อนๆ โหสวยอ่ะ โหสีสวยจริงๆ อันนี้ก็คือตัวเมียเนาะไอตัวใหญ่ๆ นี้น้องบอกว่า50 บาท50 บาทนี่คือทั้งถุงเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
มันกี่ตัวคะเนี่ย
มันไม่ได้นับครับ
ไม่ได้นับ
มันเป็นเหมือน กุ้งเหยื่อครับ
กุ้งเหยื่อ
ใช่อะ
เอานี่ไม่ใช่กุ้งเชอรี่เหรอ
ใช่ครับแต่คือตัวเมียเขาจะขายได้ไงครับแต่ตัวผู้มันจะไม่ค่อยมีสีเขาจะมาทำเป็นเหยื่อ
เอาจริงหรือเปล่าเนี่ย
ครับเขาจะ
อันนี้ความรู้ใหม่นี่คือตัวผู้เหรอคะ
ใช่ครับ
โดยปกติตัวผู้มันต้องสวยสิ
นี่กุ้งไอ้นี่มันตัวเมียสวยตัวเมียจะมีสี
เอ้า กลายเป็นตัวเมียสวยมีสีตัวผู้ก็คือมาขายเป็นปลาเหยื่อ
ใช่ครับ
มาขายเป็นกุ้งเหยื่อนะคะดูดิเยอะขนาดนี้เลยค่ะเพื่อน50 บาท ราคาอย่างนี้นี่ต้องที่นี่เท่านั้นเลยอ่ะ โหสุดยอดแล้วอยู่ที่บ้านน้องทำกุ้งกี่สีคะ
ก็ทำอยู่สีเดียวเนี่ยครับแต่มันทำหลายอย่างไงทำปลาด้วย
ทำปลาด้วยกุ้งด้วย
ครับ
แล้วทำไมเราไม่เอาสีสวยๆมาขายอ่ะทำไมเราถึงเอา
ส่งครับส่งไปหมดแล้วอะตัวเมียใช่ตัวเมียทำส่ง
อ๋อส่งไปหมดแล้ว ก็เหลือแต่พวกนี้นะคะ เอาไปกินพวกเศษอาหารในตู้ปลาได้นะคะเพื่อนๆ เคยเห็นอ่ะมันคืออะไรอ่ะ มันชื่อปลาอะไรอะคะ
ไทเกอร์
บู ไทเกอร์ เดี๋ยว แต่ถามแม่ค้าแม่ค้ายังไม่รู้แล้วป้าตุ้ยจะรู้ไหมเนี่ย Blue Tiger สวยอะแต่ต้องส่องทางไหน อ๋อเขาฝากขาย 280เหรอคะ220ค่ะเพื่อนๆตัวละ15 บาท มันน่ารักเหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นหางนกยุงนะคะ ฟูเลส10 คู่250นี่คืออะไรอะคะ HD Blue เนี่ย
มันเป็นหางชื่อของมันนะคะเป็นปลาหางนกยูง
อ่ะชื่อตามนี้เนาะเพื่อนๆฟูโก ไทเกอร์โอ้หางสวยตัวนี้หางสวย Red Tail Red Tail Fin ชื่ออย่างนี้เปล่า
มิกกี้เมาส์จ้ะ
มิกกี้เมาส์
นี่โกดัก
ไหนมิกกี้เมาส์นะ
อันนี้
อันนี้มิกกี้เมาส์ค่ะเพื่อนๆ
ใช้บาทเดียวค่ะ
ไซส์บาทเดียวตัวละบาท ถุงนี้100 ตัวไหมคะ
100 ตัวค่ะ
100 ตัว100 บาท มิกกี้เมาส์นะคะเพื่อนๆหน้าตาแบบนี้ มันน่ารักเนาะ โอ้ ว่าอันนี้คือบอลลูนส้ม โห สีสดอะบอลลูนส้ม ตัวนี้ก็สวยเพื่อนๆเห็นไหมเห็นตัวขาวแดงดำไหม อ๋อสวยมากเลยอะ
อะไร
3 คนแล้วก็มีปลาอยู่3 ถุง นี่คือปลาอะไรอะ บอลลูน
ไม่ใช่จ้ะแมตตินัม
มันคืออะไรนะคะ
ปลาสอดแมตตินัมจ้ะ
มันคือปลาสอดแพลตินัม ป้าตุ้ยเคยทำปลาสอดมันกระโดดนับยากคัดไซส์ยากมากเลยใช่ไหม <laughs> ต้องมีความพยายามจัดๆเลยนะคะในการที่จะเลี้ยงปลาพวกนี้หมายถึงเลี้ยงขายนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเลี้ยงไว้ดูเล่นเนี่ยเลี้ยงง่ายเลย
ทำพวกปลาหมอมาลาวีอะจ้ะ
ดีมาสันทำยากอ่ะ
ยากใช่
ยากแล้วก็โตยากมากด้วยอ่ะ
ใช่
ทำไมถึงเลือกทำตัวนี้ล่ะคะ
ก็เราทำมาตั้งแต่ได้ตั้งแต่เดิมมาแล้วอ่ะ
อ๋อทำมานานแล้วอย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้วก็พวกปลาหมอสีมาลาวีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะนี่มาจากที่เดียวกันไหมเนี่ยกับพี่คนนั้น
ไม่ใช่จ้ะ อันนี้มาจากบางแพ
นี่มาจาก บางแพอ๋อบางแพอยู่แถวนี้
ใช่
บางแพบางแพ โอ้ยสวยจัง
อะไรนะคะอันนี้มาสั่นค่ะ โอ
นี่เราขายยังไงคะอันนี้เรียกว่าไซส์2
้
นิ้วไหม
2 นิ้วครึ่ง
2 นิ้วครึ่ง
จ้ะ
ถุงนี้มี
10 ตัวค่ะ
10 ตัวขายเท่าไหร่คะ
250
250
ตัวละ25
ตัวละ25 บาทค่ะเพื่อนๆดีมาสันตัวละ25 บาทที่ตลาดปลาบ้านโป่งนะคะลานเร่ นอกจากปลาสวยงามแล้วนะคะเพื่อนๆก็ยังมีปลาจาระเม็ดค่ะ ปลาตะเพียน โอ้มีหลายอย่างเนาะมีตะภาพด้วยนะคะป้าตุ้ยเห็นนี่ ตะภาพ ตัวละ6 บาท
แป๊บเดียวหมดคนแล้ว
หมดคนแล้ว
ไม่ใส่สภาพมาทำอะไร
<laughs> อยากถ่ายเฉยๆเลยค่ะนั่นเขาทำอะไรกันอ่ะ เห็นไหมเขาก็ถ่ายเหมือนกัน ถ่ายอะไรอ่ะถ่ายด้วยดิ มันคือตัวอะไรคะปลาหมอ
ปลาหมอชุมพรค่ะ
อ๋อปลาหมอชุมพรอึดและอดทน
ไม่ใช่
ตัวใหญ่ยักษ์
ไม่ใช่หรอ
อ้าวสับสน ก็ตลาดก็เอาจริงๆในสายตาป้าตุ้ยก็ซบเซาไปเยอะนะคะเพื่อนๆแทบจะไม่เห็นคนพลุกพล่านเลยอะ่ะเหมือนกับว่ามีแต่พวกพ่อค้าแม่ค้าประจำเนาะ อุ้ย <laughs> เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวจนเกินไปนะคะป้าตุ้ยจึงขอจบ EP 1 แต่เพียงเท่านี้ค่ะอย่าลืมติดตามต่อที่ EP 2 นะคะมีปลาสวยๆรออยู่ค่ะสำหรับวันนี้ป้าตุ้ยลาไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ